rurakphasathai
ตอนเกษียณ
โอ้โห ขนมเยอะแยะเลย
นั่นสิ น่าทานทั้งนั้นเลย พี่พศไปเอามาจากไหนคะเนี่ย
คุณป้าข้างบ้านท่านเอามาให้จ้ะ
อ้าว แล้ววันนี้คุณป้าไม่ไปทำงานหรือครับ
คุณป้าท่านเกษียณแล้วจ้า
เกษียณ เอ๊ะ แปลว่าอะไรเหรอคะ
เกษียณหมายถึงยุติการทำงานคนที่อายุ60ปีแล้วพ้นจากงานราชการไม่ต้องทำงานเรียกว่าเกษียณอายุราชการ
แล้วถ้าเป็นคนที่ทำงานบริษัทล่ะครับพี่พศ
คนที่ทำงานบริษัทก็เรียกว่าเกษียณได้เหมือนกันแต่กำหนดอายุเกษียณอาจไม่เท่ากันจ้ะ
แต่คำว่าเกษียณนี่เขียนยังไงคะพี่พศ
คำว่าเกษียณเขียนสระเอกอไก่สฤษีสระอียอยักษ์นอเนนจ้ะอ่านว่าเกษียณเราคนไทยต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง